หนึ่งสองสาม
อืม
อ้า ยายไปไหนมาลูก เออไปเลยที่นอนมา ใช่ ได้ที่นอนใหม่ทุกคนผู้ใดมีทั้งผ้าห่มผ้าห้องเอียง ผ้าห่มที่นอนหมอน แล้วก็ผ้าห่มแล้วก็มีถุงมาใส่เครื่องพร้อมมีกางพร้อม
โดย
ดีใจบ่
ดีใจแฮง
ดีใจ คักอีหลี แต่ว่านี่มันอยากยับเนาะ
เพราะว่าเพิ่นพับไว้อันนี้สมุกมันก็ได้
มีจัก
มุม
คักบ่
โด
นิ่มบ่
ย
พวกกลางพวกหยังเนาะเอาไว้เขียนเสือได้เลย
โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็ได้อยู่ที่เฮือนน้องนุ่นเนาะโดยก็คือมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็ได้รับเป็นสะพานบุญให้ทาง พระอาจารย์อยู่ทางประเทศไทยเนาะคือหลวงตาสมธง กระทั่งมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็ได้ซื้อเป็นที่นอนใหม่จะไปให้น้องนุ่นทุกคนเลยเนาะโดยแต่ว่าน้องนุ่นเพิ่นก็ยังบ่ฮู้เทื่อเดี๋ยวทางสาวมุกดาวันสิพาเข้าไปหาทางน้องนุ่นเนาะว่าหลังจากที่เฮาสิเฮ็ดคลิปเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะความรู้สึกเพิ่นสิเป็นแนวใดทุกคนโดยไปเบิ่งไปชมนำกันได้เด้อ โดยเอ้าสบายดีสองสาวลูก โดย โอ้มามื้อนี้คือหน้าซื่นตาบานแท้มื้อนี้ฮะ
เฮา เซาเป็นวินแล้ว
สาวแล้วลูก
โดย เฮากินยาแล้วก็เซา
สาวละ
โดย
เฉพาะจังหน้าซื่นตาบานได้กินข้าวแซ่บอยู่บ่
โดย
คอเป็นหยังซั่นน่ะลูก
คอ
ฮะ
มันช้ำ
เป็นหยังอะน่ะ ไปเฮ็ดหยังมาคือซ้ำ ฮะ แมงแคง
โดย
แมงแคงเหี่ยใส่
โดย
คอซ้ำสองจุดพุ่นน่ะ เป็นได้จะให้มันเหี่ยใส่นี่ฮะไปหาแมงแคงบ่หรือแนวใด
ขึ้นกกลำไย
บ่แม่น น้ำอันน่ะงานมันใหญ่คูดไปจัก
บ่จักเดะ
<laughs>
เราก็เห็นมันเป็นรอย
โดยเงยหน้าขึ้นมาลูก คือเศร้าดีแล้วแมันบ่ตอนนี้ฮะ
โดย
โอ้เศร้าเป็นไข้เป็นนาเลยเนาะ
โดย
โอ้ก็ถือว่าหน้าตานี่ก็สดใสขึ้นเนาะบัดนี้ ฮู้บ่ว่ามื้อนี้เอ่ยมาหยังฮะ มีแนวมาเซอร์ไพรส์ได้มื้อนี้
<laughs>
อยากฮู้ว่าคือหยัง
อยากรู้
อยากได้บ่
อยากได้
เออ รุ่นได้นี่เนาะ <laughs> ก็ผู้เอื้อยสิให้เอื้อยก็ตื่นเต้นนำได้นี่ โอเคสป้าเดี๋ยวทางเอื้อยก็สิพา ไปหาอยู่รถเด้อ
โดย
โดยป้าสาน้องละ พุ่นแหละทุกคนเลยเนาะเฮาก็จอดรถไว้ปูนพุ่นนะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง ย่างช้าๆเด้อ โอ้ยสิเป็นไหนเด้เนาะติดเจ็บเด้ ปิดตาเด้อ ปิดตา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  มาถามมาอยู่ทางไหนก็ได้อะ <laughs> มือคือหยาบแท้นี่ ปิดตาปิดตา มือตาน้อยมาได้เด้อ เดี๋ยวเด้อถ้านับ1
อืม
ถึง 3เด้อโอเค1 2 3
อืม
ยายไปไหนวะลูก ไปเลยดีใจบ้าง ได้ที่นอนใหม่ทุกคนคือแบบมีทั้งผ้าห่มผ้าห้องเอียง ผ้าห่มที่นอนหมอน แล้วก็ผ้าห่มแล้วก็มีถุงมาใส่เครื่องพร้อมมีกางพร้อม
โดย
ดีใจบ่
ดีใจแฮง
ดีใจ เคยได้อยู่บ่แบบนี้ค่ะ
บ่เคย
ถือเอาถือไปได้บ่บาน แบกเธอหัวไปเลยลูก โอ้ยพี่น้องเลยเดี๋ยวทางสมุทรตะวันจะถือเอาอันนี้เนาะ ไปบาท เอ้า บาทค่ะ
ซื้ออุปกรณ์เครื่องนอนมาให้น้อง
โด
ก็ขอขอบใจเอื้อมุกดาวันหลายๆเด้อ
ยดีใจเป็นบ่
โดยดีใจ
ดีใจให้เนาะโดยเอาก่อนเดินทางสมุทรตะวันกะสิขออวยไส้ให้พรทางพระอาจารย์สมทงอยู่ทางประเทศไทยเด้อเนาะพระพุทธองค์โดยก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อเจ้าไปมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยขอให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซของลูกของหลานไปตลอดเด้อขอให้เจ้าพอแต่ความสุขความเจริญและสาธุเนาะโดยอ่ะตกแล้วลูก โอเคสาวพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวทางสมุทรตะวันซีขึ้นไปแปลงโซมให้ทางของนอนน้องนุ่นเพิ่น โดยไปเบิกไปส้มน้ำกันไปละแบกเอาเจ้าบาทนี่ด้วยสิถือเอาอันนี้ บาทาขึ้นได้บ่บาทานี่ให้บาทาขึ้นได้บ่ลูก ขึ้นได้แม่นบ่
โดย
เด้อ ไปบาทนี่บาทา คอยเด้อบ่ถามว่าไงเพื่อนน้องสภาพเพื่อนน้อง
เอาถ่ายก็บ่เคยขึ้นมาจักเทื่อเนาะ
โดยโอ้ยเจ้าคอยเด้อบ่ถาเสียงนะเจ้า
โอ้ย
โอเคเดี๋ยวเอ้ยสีบอกว่าเครื่องเจ้าบ่นั่นลูก
โดย
แล้วก็ ตัวใดที่บ่ได้นุ่งหรือว่านั่นหาเก็บใส่ถุงนี้ไว้โดยลูกเริ่มเลยบาดนี้ แล้วก็ เครื่องใดที่แบบว่ามันยังใหม่ที่เจ้าใช้ก็เอาไปซักแล้วก็ ตากแล้วก็เขียนใส่กลางไว้เด้อ
โดย
โดยโอ้ยภาคไปอยากสิมันมืดๆนะทุกคนเลย เบิ่งเด้อเนาะทางสมุกตะวันก็ขอโยกไปก่อนเสียวแฮงทุกคนเลยเนาะย่านโอ้สภาพเก่าห้องเพิ่น โดยเฮาให้น้องเพิ่นทำความสะอาดห้องเนาะทุกคน <laughs> แต่เฮาไปซอยก็ย้านแบบบ่ถนัดเนาะเดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่นเก็บเองทุกคนเลยเดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิมาให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะสภาพเก่าห้องเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิแปลงโสมให้น้องนุ่นเพิ่น ใช้มุ้งที่เอื้อยซื้อมาได้สาได้กลางแล้วบ่ลูก
เรายังบ่ได้กางซ้ำเพราะมื้อคืนเรานอนลุก
ผ้าห่มน่ะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะให้เจ้าเก็บไปซักและพับจีบไว้เด้อ
โดย
โดย <laughs> นี่ก็สิเป็นสภาพห้องเพิ่นเนาะทุกคนแบบก็โอ้อยากโคกๆแน่ก็มันทำความสะอาดเนาะ ก็เครื่องใดที่เจ้า ใช้ก็เอาเก็บไว้ไปซักแล้วก็ เขียนใส่ไม้เขียนเสื้อไว้ โอเคทุกคนเนาะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว <laughs> แต่คืออันนี้เฮาเอาไว้ให้น้องนุ่นซักแล้วก็ห้อยใส่กางไว้เนาะ เพอทางน้องเพิ่นก็บ่มีกาง ในเฮือนเจ้าบ่มีกางจักอันเลยบ่ล่ะ
บ่
บ่มีเนาะ
โดย
น่ะปัดบาดนี่เออ แล้วก็เครื่องอันนี้หาโตที่เจ้าอันจะใช้ก็ให้เจ้าไปนำไปซักอีกเลยลูกละ เอาไปซักแล้วก็ ตากให้แห้งแล้วก็ห้อยใส่กางไว้เด้อบัดนี้แล้วสาวซื้อกางมาให้พร้อม ปัดลง เป็นสาวเป็นนางต้องหมั่นทำความสะอาดเด้อบัดนี้ ผุนปวดปัดลงปองผุนแล้วก็อันใยแมงหม่อมแมงมุมนะลูกปัดนำแน่นำมันนะ
โดย นี่มันเป็นฟอง
ใช้ เออ เอ้าอีหยังน่ะบัดนี้
อ้าว
อ้าวมีหยังบาด บ่าวทอง
อืมไก่ก็ได้แล้ว
เจ้าเฮือนมาตรฐานบ่เจ้าวะ
มาตรฐานเลยเนาะ
ปองเวลาเพิ่นปัดกวาดออกมาแล้วเพิ่นสิอัน ปัดตรงนี้เด้
อื
เบิ่งเจ้า
ม
<laughs> พูน
คือว่าผมเจาะปองไม่หลายเนาะสมมุติ
เออ แม่นเบิดไปจักสะอันนี้เนาะอ๋อไปสั่งอันนี้ทุกคนพู มีแต่ปอง ปัดกวาดโลด แบบเฮาก็จัดให้แบบโปเกมอนมาเลยเนาะ สีฟ้าไปเลย <laughs> จัดให้เป็นชุดเลยทางสมุกดาวันว่าสีหาสีชมพูค่ะแต่แบบว่าสีมันบ่ครบเนาะทางสมุกดาวันก็เลยเอาเป็นสีนี้มา <laughs> สีนี้ก็จะเป็นสีสามมุกดาวันเลือกเองเนาะแต่ว่าอันนี้มันขาดของบ่แม่นหยังเด้อทุกคนเนาะทางสามมุกดาวันแบกมาเลยมือถือแล้วมันขาด <laughs> ถุงยางพลอยๆเนาะ เลย เรียบร้อยบ่บัด ปิดแท็บไว้ โอ้
อืมมาตรฐาน
อันนั้นได้ลูกน่ะปัดนะหันนั่นน่ะเห็นบ่ ยายแมงมุมน่ะกวาดออกน้ำ กวาดออกพอมันอันนั้นน่ะ แบบมันสะท้อนแสงหน้าต่างเนาะทุกคน ต้องมันทำความสะอาดตลอดเด้อบัด
เออพอเรานั่งมานี่เกี้ยงแล้วมานี่ คักแล้วมานี่
บ่ได้คอยทำความสะอาดบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
เฮาหาแต่คือคอยตอนนั้นเฮาก็นอนเรือนป้าตลอดเฮาบ่ได้ขึ้นไปกวาดเลย
โอ
เฮาอาจจะขึ้นมานอน
้
ได้ มันที่หามื้อยังบ่ฮอดที่ซ้ำ
โอ้หาก็ขึ้นมานอนแต่ก่อนหาจะนอนเฮือนป้าเนาะ
โดย
โอ้ปัดลงปองหาก็ได้ลูก ได้บ่ปัดลงปองค่ะ ปัดลงปองเคลียร์ลงปองค่ะเดี๋ยวจะเอาที่นอนเข้าไปปูให้บัด โอ้ แต่เครื่องอันนี้มันก็ยังแบบว่าหกๆในทุกคนเลยเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเราก็สิให้ทางน้องเพิ่นตัวใดมันที่แบบว่าบ่ได้ใช้ก็เก็บใส่ถุงไว้เด้อล่ะเด้อตัวใดที่เจ้า
โดย
แบบนุ่งถือแล้วก็เอาไปซักแล้วก็ห้อยใส่กางไว้บัดนี้ อ่ะโอเคบัดนี้เดี๋ยวเราสิให้บ่าวทักถาวรจับกล้องให้บ่าวทัก โดย โปเกมอนโปเกมอน มันก็สิมี 3.5 เนาะแต่ว่าเราเลยเลือกซื้อเป็น ตัว6 ฟุตเลย เพอบางทีทั้งเทื่อแบบว่าหมู่เพิ่นอยากมานอนนำเนาะก็ได้นอนกันหลายคน ไอ้หล่าจับเอาบัดส่วนน่ะเบิ่งมาพี่ เด้อขออนุญาตเด้อ
โดย
โอ้ยตายระวังเด้อระวังเด้อ ไปทางไหนทางหัวทางหางไป เอาขึ้นดีละ มันบ่อยากคือตาย ขับลง เออ ลงบ่
เฮานอนนำมันก็เจ็บแล้วสมุกเอ้ยบ่ล่ะ แม่น
โดย
มันยังใหม่เลยสมุก
แม่นแหละเนาะเบิ่งเด้อบัดเดี๋ยวเอามอนเข้ามา นี่ก็จะเป็นมอน สีฟ้าทะเลคือกัน นี่แหละ โอ้ตายเดี๋ยวดิ มันให้เป็นชุดเลยป่ะ
เอาเด้อผ้าห่มผ้าหยังกันเอาไง ได้ให้น้องเพิ่นแกะเอา
บ่แล้วปูให้น้องเพิ่นเบิ่งได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเลย ดีใจเนาะ
ดีใจ
เอ้ยที่นอนใหม่เนาะ
รักษาเอาเด้อน้องเด้อมันเด้อ
โดย
รักษาเฮาซักให้มันสะอาด
ว่าก่อนซักก็อยากให้เจ้าไปซักก่อนเนาะล่ะ เอาเบิ่งดูบาดนี่ดูไป คักอีหลี เบิ่ง แต่ว่าเวลา อันนี้มันอยากยับเลยเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวให้น้องเพิ่นไปพับไป ให้น้องเพิ่นไปซัก พับลงมาลูก แต่ว่าอันนี้มันอยากยับเนาะ
เพราะว่าเพิ่นพับไว้อันนี้สมุกมันก็เลยยับ
เฮ็ดอันนั้นนั่นล่ะ คักอีหลีว่าทาปานนี้เบิ่ง โอ้แต่ว่าอันนี้มันอยากยับเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังทุกคนเลย อยากลองหมุนลองเบิ่งบ่ลบลองเบิ่งบ่ ลองเบิ่งดูหานิ่มอีจัก
อืม
คักบ่นิ่มบ่
โดย
พวกกลางพวกหยังเนาะเอาไว้เขียนเสือเด้อ
อันนี้หากลางเลยอีล่ะ
อืม
โดยโอ้ นิ่มคักปานหยังเนาะบาดนี่
นี่หยังเนี่ย
กลางอีล่ะเอาไว้แขวนเสื้อบ่เคยใส่บ่
ที่ดำๆนี่
โอ้หัวมันหั่นเด้ลูก <laughs> นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบว่ามันเฮาอันนั้นมาแล้วแบบ มันอยากยับเนี่ยเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังก่อนที่เจ้าเอามาตุ้มหาเจ้าไปซักก่อนเด้ออีหล่ะ
โดย
โดยไปลงลุ่มบาทนี่
มัน
<laughs> บัดนี้ ยานี่ลูกเก็บไว้ดีๆนี่ มื้อแลงอย่าลืมกางมุ้งเด้อมื้อแลงเด้อคืนนี้ได้กางอยู่บ่เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี้ลงไปนอนน้ำป้าบริจาคค่ะ
โอ้ นอนมื้อแลงหากางเด้อโดย
ก็ขอขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อ น้องนุ่นก็บ่เคยได้แบบนี้จักเทื่อน้องนุ่นก็ขอขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์หลายๆที่ซื้อให้น้องนุ่น
โดย
คันลำพังน้องนุ่นสิซื้อเองน้องนุ่นก็คือสิบ่มีเงินซื้อ
โดย
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อสาธุ
โดยดีใจแฮงเนาะ
โดย
<laughs> ก็คือว่าซื้อนี่ก็ เบิดหลายเติบเนาะทุกคนเฉพาะที่นอนนี่ก็สมุกตะวันซื้อในราคา700แล้วก็ เป็นผ้าห่มนี่ก็ ในราคา400เนาะเพิ่นลดให้ก็เหลือ370บาท แล้วก็เป็นหมอนเป็นหยังอีกเนาะ ก็ถือว่าโอ้ย ก็เบิดหลายเติบอยู่ทุกคนเลย <laughs> ก็ทางสมุกตะวันก็มีแต่แนะนำอยากให้เจ้าก็หมั่นทำความสะอาดเด้อเครื่องตัวใดที่เจ้าบ่ได้ใช้ให้เก็บพับจีบไว้ใส่ถุงใส่อันนั้นจิบเจือเด้อลูกเด้อ
โดย โดย
และก็เครื่องตัวใดที่เจ้าใช้แล้วก็เอาไปซักแล้วก็แขวนใส่กางไว้เด้อ
โดย
โดยต้องหมั่นทำความสะอาดหนึ่งมาเราเป็นผู้หญิง อันดับหนึ่งเลยคือความสะอาดมาก่อนเด้อลูกเด้อ โดยอันดับแรกเลยเพอผู้หญิงหั้นนี่ต้องความสะอาดเด้อ
โดย
เพราะว่าน้องนุ่นก็โตเป็นสาวแล้วก็หมั่นปัดกวาดทำความสะอาดให้ ทั้งห้องเจ้าแล้วก็ห้องพ่อเด้อ
โดย
เข้าไปเบิ่งห้องเพิ่นนำบางเทื่อห้องเพิ่นก็บ่แม่นรกคือกันไปจัก <laughs> โดย ก็ มีแต่ผ้าห่มหั้นแหละลูกหล่ะเวลาเจ้าสิเอามาตุ้มก่อนก็ให้เจ้าเอาไปซักใส่ปรับผ้านุ่มหอมๆเด้อปอกหมอกปอกหมอนนำมันน่ะ เอาไปซักก่อนซักตากแดดให้มันหอมๆก่อนแล้วจะเอามาตุ้ม
โดย
โดยเพราะว่าใครดอกเพราะว่าช่วงนี้ก็น้ำก็บ่ได้ตักเนาะ เพราะว่า
หากน้ำมันขุ่นซักเครื่องแลมันเป็นคราบ
มันเป็นคราบบ่ลูก
เรามีแต่ไปขอปั่นเรือนนางหวาน
โอ้
น้ำเรือนลาวใส
ใส่ก็ไปขอปั่นนำเพิ่นก็ได้เด้อ
โดย
แบบว่าใครดอกเพราะว่าเวลาเราปั่นก็เราใช้เครื่องปั่นมันก็สิสำบายเด้เพราะว่ามันเป็นผ้าห่มเนาะผืนใหญ่เวลาเราตบลงไปนี่ก็มันจมน้ำมันสิหนักแรง
โดย
โดย ก็ทางสมุกดาวันก็โอ้ยขอขอบคุญขอบคุณพระอาจารย์อีกเทื่อหนึ่งเด้อเนาะที่ให้สมุกดาวันเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ที่เพิ่นก็เมตตาทางน้องนุ่นเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเห็นเมื่อวานนี้ก็โอ้ยที่นอนเนาะ ก็เพิ่นก็เลย ให้สมุกดาวันไปซื้อมาให้ใหม่เลยเพิ่นว่า เปลี่ยนให้ทั้งชุดเลยบัดนี้ นอนก็คักปานหยังบ่อยากลงไปฮอดนอนนำป้าได้บัดนี้นะ <laughs> บ่อยากฮอดนอนนำป้าได้บัดนี้นะ ที่นอนนั่นอยู่พุ่นน่ะนิ่มคักอยู่บ่
ปูสาด
ปูสาด เฮงกระเต็กซั่น บัดนี้ได้สิบ่ได้ลงไปนอนเฮือนป้าเนาะเพิ่นได้ที่นอนใหม่ที่นอนงามทุกคนเลย <laughs> โอ้ มื้อนี้หาเจ้าบ่ได้ไปไสบ่อีหล่ะ
บ่ได้ไป
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ได้
ข้าวเที่ยงยังบ่ได้กิน
ข้าวเที่ยงยังบ่ทันได้กินเนาะกินแต่ข้าวเช้า
โดย โดย
โอ้ก็คือตอนนี้หั้นอาการก็ดีขึ้นแล้วแม่นบ่
โดย
แล้วไปหาหมอเมื่อวานนี้เด้อีหล่ะเพิ่นว่าแนวใด
เพิ่นเว้าว่า เป็นเมื่อยเป็นวินเมาแดด เราไปดำนา แล้วเพิ่นบอกว่าพักผ่อนหลายๆ คันว่ามันบ่เซาเมื่อยให้ไปใส่สะโลม ให้ไปใส่น้ำเกลือ
อื
แล้วบัดนี้เราก็เพิ่นบอกว่าให้พังเบิ่งคันมื้อนี้บ่เซาเลยให้ไปใส่น้ำเกลือแล้วเราก็
ม
ไคแหน่แล้วเราก็บ่ไป
ไข้แน่แล้วก็เลยบ่ได้ไป
โดย
โอ้ก็คือแม่นบ่ได้ถือคิงขอคิงไข้เนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็ดีแล้วล่ะเนาะเพราะทางเอื้อยก็เป็นห่วงอาการเจ้าคือกันเพราะว่า จากแต่ก่อนน่ะเนาะหน้าซีดหน้าเซาโอ้ยก็มามื้อนี้ก็ถือว่า เซาะใสเติบ ก็คือว่าแล้วเพิ่นก็หายจากเซาไข้แล้วเนาะ ก็มีแต่พยายามรักษาตัวเองเด้อบัดนี้โดย
โดย
แล้วก็พยายามบ่ให้แข่งแดดหลายเนาะ ก็บ่ได้ไปดำไร่ดำนาติช่วงนี้ล่ะ
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเนาะ
โดย
โดยก็ดีแล้วล่ะ เพราะว่าเจ้ากำลังฟื้นจากไข้เจ้าสิไปแข่งแดดหาเดี๋ยวมันกลับคืนมาอีกเด้อ
โดย
โดยก็พยายามช่วงนี้ก็รักษาชีวิตตัวเองก่อน โดยรักษาดูแลสุขภาพตัวเองก่อนเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดย อยากสนละวนแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ามันแปะทางแล้วแบบว่าเสียงรถเสียงหยังก็แซวๆอยู่กับทางสมุกดาวันก็บ่มีไมค์ทุกคนก็อยากเสียงสารวนแหน่เพราะว่ามีแต่รถใหญ่กายเนาะเพราะเฮือนน้องเพิ่นก็แปะทาง ก็เฮือนน้องนุ่นนี่ก็ถือว่าขึ้นไปเบิ่งเทิงเฮือนหยังนี่ก็ค่อนข้างว่า ทรุดโทรมหลายเนาะล่ะ
โดย
เพราะว่าเฮือนนี่ก็เฮือนปวก ส่ำว่าเฮือนปวกเนาะมีแต่ปวกกินแล้วก็
โดย
สิว่าจั่งใดเฮือนก็เซแล้วก็มีแต่ปล่อง แบบว่าปวกกินบ่ล่ะก่อนมันเป็นปองนี่ค่ะ
โดย
ปวกกินแม่นบ่
โดย
โดยมีแต่เจ้าย่างไปย่างมาหันระวังเด้อน่ะ ย้านลมปอง
โดย
หากก็คือสิจักจุดมันอยู่แล้วว่าเนาะคันคือเอื้อยขึ้นไปนี่บ่ฮู้แท้ๆเอื้อยตกใจตั้งแต่ใดเทื่อ
เฮาอยู่แต่น้อยจนใหญ่แล้วเฮาก็จื่อได้ว่าว่างใดมันเป็นป่องเฮาก็บ่ไป
เออ คือเอื้อยบ่เคยเอื้อยบ่จื้อแล้วเนาะเอื้อยขึ้นไปเอื้อยก็ย่วงใส่โย ไม่แบบ อ่อนหั้นนะทุกคนเนาะเกือบลมปองโอ้ยเสียวหลายก็มีแต่พยายามตอนค่ำตอนคืนไปมาทางใดก็ระมัดระวังเด้อลมปองมัน
โดย
คานขลุยได้เด้อ
โดย
หากก็คือว่าอะไรเพิ่นก็คือสิชินเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยู่แต่น้อยจนใหญ่ <laughs> โดยเอาซั่นถ้าจั่งใดก็ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้เนาะโดยแล้วก็ให้เจ้าพักผ่อนหลายๆเด้อก็คือจั่งเว้าหั้นแหละคันคือว่าเจ้าเมื่อยมื้อนี้เจ้าก็
โดย โดย
บ่เฮ็ดมื้อนี้เด้ออีหล่าบ่แม่นสิว่าเอื้อยบอกแล้วมาเฮ็ดมื้อนี้เด้อเด้อ ก็คือคอยเฮ็ดเรื่อยๆไปเด้อแล้วก็หนึ่งมาเราเป็นผู้หญิงต้องเน้นเรื่องความสะอาดเด้ออีหล่า
โดย โดย โดย
โดย หมั่นปัดกวาดทำความสะอาดแล้วก็เครื่องตัวใดที่บ่ได้ใช้ก็เก็บจีบใส่กระเป๋าไว้ให้มันแปลนเมี้ยนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ตัวใดที่มันที่เจ้านุ่งเจ้าใช้ก็เอาไปซักแล้วก็ห้อยใส่กลางคือเอื้อยบอกเด้อ
โดย
โดยก็มีแต่ส่ำนี้แหละอีหล่ะ <laughs> โดยจั่งใดทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้สำบายดีป้าลุงลูก
สบายด
โดยีนอนพักผ่อนหลายๆเด้อ
โดย
โดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสมุกดาวันก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อน จั่งใดทางสมุกดาวันก็ขอขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อที่คอยให้สมุกดาวันเป็นสะพานบุญให้มาโดยตลอดเนาะโดยถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดทางสมุกดาวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อโดยท้ายนี้สมุกดาวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี